กินสเต็กเวลานี้ เธอ ได้โปรดอย่าทำฉันต้องเป็นคนคิดมาก จะทำอะไรคิดถึงใจฉันบ้าง เอาที่หา สเต็กเวลานี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย Morning ค่ะทุกคนหนูเพิ่งตื่นกำลังกินอาหารเช้าแบบสเต็กฟรัด อยู่นะคะ ไอเน็ตแม่งเอ้ยโคตรกลางเลยกว่าจะติด แล้วหนูเพิ่งคุยธุระหลังบ้านเสร็จ ว่าจะเข้า จ่ายค่าเน็ตไม่มีตังค์อ่ะไม่มีใครสนใจจะแบบสนใจสนับสนุนไหมคะ กำลังจะเมาส์มอยกับ อมยิ้มเลยแล้วอมยิ้มมันอยู่ในเมืองปะเนี่ย มีใครพอจะรู้บ้าง ว่ามันอยู่ในเมืองไหมอมยิ้มเนี่ย ไปอีทก่อนไปดูว่าตั๋วฟาร์มเข้ายัง เดี๋ยวเจอกันที่ช่อง <laughs> เฮ้ยมันขึ้น YouTube ด้วยโอ้ กำลังจะนอนแล้วงั้นเดี๋ยว ยังไม่ได้ลาไงเธอไปไม่ลาสักคำ พี่บ๊อบบี้นอนยัง เจอกันช่อง สเต็กเวลานี้ก็อร่อยเหมือนกัน Morning ค่ะทุกคน หนูหลับ ฝันว่าม้ามาคุยกับโคนันในดิสเลยสะดุ้งเลย ถามจริง นี่เอาอย่างนี้แล้วกัน เอามันอร่อยนี่นะเฟรนช์ฟรายสลัด อาหารรูปให้ดูดีไหม เอาจะได้ให้ทุกคนดูน่ากินขนาดไหน ไม่อ้วนเท่าไหร่ อุ๊ย นี่หมดแอร์แล้วเนี่ยหนาวว่ะ คือหนูงงมากไอ้โลแกนมันจำหนูได้ไงเมื่อวานเนี่ย เฮ้ย อุ๊ยอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เหรียญคนขยัน50แล้วหนูมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ไงตัวแข็งน้ำมันดิบ100เดี๋ยวถ่ายแป๊บ น้ำมันดิบ100น้ำมันดิบ100น้ำมันดิบคืออะไรอ่ะ100ฮะของดำปะไอ้น้ำมันดิบเนี่ย100ถังเลยเหรอ เกินปะ อ๋อคนละอันเหรออ๋อโอเค แล้วมันคืออันไหนอ่ะ <laughs> อันนี้บอกว่า ไม่เห็นมีเลย ป้าขายฝันมาโทรบ่นแป๊บ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าป๋าขายฝันลูกเหรอฮะลูกมารอดูตั้งแต่ตี
ฮะ
1แล้วเนี่ย ไม่เห็นจะมีลงเลยว่ามันต้องฟาร์มอะไรอ่ะ
มัน มัน เดี๋ยวบอกให้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีงาน
อือฮึ
ที่เป็นจี่ยืนจี่ธรรมดาใช้ครึ่งหนึ่งประมาณ5,000บอกเลยใช้5,000น่าจะไม่ยากเพราะเป็นเหล็กจี่ถูกไหม
อือฮึ ที่ เหล็กจี5,000โอเค
มันเป็นเหล็กจี่แต่มันจะขึ้นชื่อว่าสแตนเลสมันชื่อว่าสแตนเลส
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงถูกไหม
ใช่ทำอยู่
อือฮึโอเค
แล้วมีงานเหมืองแต่ขุดเหมืองนี่แหละขุดเหมืองเหมือนเดิมเลย process เมื่อก่อนทำแหวนมันจะได้เพชรซาอุใช่ไหม
อือฮึ
แต่รอบเนี้ยจะเป็นเศษพลอยต้องไปหาเศษพลอยมาอีก แค่นั้นแหละ
ก็คือถ้าสมมติลูกมีหินอยู่แล้วลูกเอาไปโพลได้ไหม
ได้ไปโพลได้แต่ตอนนี้ยังโพลไม่ได้นะ
แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโพลเพราะถ้าโพลไปก็คือศูนย์เปล่า
ต้อง ใช่ ใช่เพราะว่าสคริปต์ยังไม่ลงกำลังทำอยู่
อ๋อ โอเค
โกโปรอยู่ปะเนี่ย
โก
อึ้งไปเลย
<laughs> โอเคลูกป้าโอเค
อ๋อเหรอ
<laughs> ครับอืม
อืม
ไม่มีอะไรแล้วป้า
อืม โอเคอืมโอเค
<laughs> ลูกไม่รู้ป้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลูกไม่เห็นรับรู้อะไรเลย
เอา โอเคโอเค
อ่าโอเค <laughs> แล้วป้าอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> โอเค ไม่ลองอันนี้อยู่มันมีโปรใหม่มากำลังกันอยู่
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
ครับ <laughs> รู้ทั้งประเทศ อยู่ปะวะโทรดิ หวานจุย ตึ๊ดเจอตึ๊ดเจอตึ๊ดเจอ หูดับเมื่อกี้หูดับอะป้าพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย หูดับไม่ได้ยิน ใครอยู่บ้างนี่เหมือนเห็น โลลินโลลินโลลินโลแกน ฮัลโหลอยู่ไหน
ฮัลโหลครับอยู่ร้านสักครับ
ฮะไปทำอะไรร้านสัก
เอ้าก็มาสักไงครับพี่
จะฟ้องป้าป๋าว่าสัก
ร่องรอยการเติบ โต
เป็นเด็กเล็กสักได้ยังไง
เออ ไม่ไม่พี่เขาเรียกว่า paint ค่ะมันลบได้
ไม่ได้ มันลบไม่ได้
ไม่ จริงๆมันลบได้จริงๆตอนนี้มันลบได้แล้วระบบมันดี
อะไรระบบมันดีอะไร
ระบบสัก paint มันลบได้
สรุปว่าสักหรือเพ้น
ลบยาลบ paint ครับ
แล้วอยู่กับใครทำอะไร
เออ อยู่กับเพื่อน
เพื่อนไหนผู้หญิงผู้ชาย
เออเพื่อนผู้ชาย
เพื่อนผู้ชายชื่ออะไร
ชื่อเหมียว
เพื่อนผู้ชายอะไรชื่อเหมียวไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้เขาเอออยู่พี่มาดูไหมพี่ทำอะไรอยู่
เอออยู่อะไร
ไม
เฮ้ย่
วันเนี้ยหนูลากหนูไป จับเคสอุ้มมาแต่ช่วยไม่ทันเขาแบบอุ้มดูเดือดมากเลยแล้วคราวเนี้ยชื่อเพื่อนหนูขึ้นหนูก็เลยแบบ
อือหือ อือหือ อืม
ว่าไปเยี่ยมเขาอ่ะ
อือหือ
ค่ะไปแบบว่าเผื่อแบบไม่มีคนดูเขาเนาะ
ใช่หรือเปล่า
ก็เลยแบบเพื่อนใช่เพื่อนกัน แล้วพี่มาทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นๆนัดกับใครไว้หรือเปล่า
มาดูน้องไงมาตรวจสอบความเรียบร้อยขอ้งบ้าน
โอ ยใช่หรือเปล่า
มาดูตั๋วที่จะลงแข่งไง
ไม่มีป๊าป๊าบอกมีน้องก็บอกแล้วป๊าป๊าบอกยังไม่ได้เอาเข้า
อือฮึบ้าใบมา
ถามจริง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 มาหาใครถามจริงไม่บอกหรอกไม่บอกใครหรอก
นิดหน่อย เตียง
พี่น้องคือเก็บความลับกันไหมโอเคเปล่า
ได้ได้
พี่น้องไม่ขี้ฟ้องดิพี่จะขี้ฟ้องได้ไงอะ
ฟังดีๆนะ อย่าบอกใครจริงๆนะ
ค่ะ
สัญญานะว่าจะไม่บอกใคร
ครับ
ชื่ออะไรวะคนนั้นอ๋อพี่ถามปะที่ไอโลมันที่โลมันรอชื่อว่าอะไรนะ เฮ้ยไม่ใช่ไทามดิชื่ออะไรวะ
อ๋อ
พี่ไทามชื่ออะไรนะอีกเขาชื่อว่าอะไรวะ
โอ้จริงเหรอพี่
พี่ไทามชื่อว่าอะไรวะ
คนนั้นน่ะเหรอ
ฟังดีๆฟังดีๆพี่จะพูด ช้าช้าชัดๆพี่มารอพี่โอเว่น
ครับ โอเว่นไหน
<laughs> โอเว่น
โอเว่นไหน
วินเทอร์เฟล
เฮ้ยพี่ถามจริงได้ไง
<laughs> เอ้าก็พี่นั้นเขามา
เฮ้ยไม่ได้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 
อะ เอาแล้วเราเป็นอะไรนี่
ไม่ได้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 
อะไรอ่ะ ไม่ได้เรื่อง
อะ ไม่ได้ไม่ได
ก็พี่ เอ้าเรา
้
เอ้าไม่ได้เรื่อง ก็พี่ก็บอกแล้วไงเราเป็นความลับกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ของน้องของน้อง
อะไรคือของน้องแล้วไปคุยอะไรกันตรงไหนไม่เห็นจะเจออยู่ด้วยกันเลยสักนิด
เออ ไม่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 เคยเจอแล้วเคยเจอวันนั้นไงวันที่เราต่อย
วันไหน โอ้มันนานมากเลยนะพี่ก็ไม่เห็นเราจะเจอกันอีกเลยวันนั้นก็คือแค่ต่อยกันเฉยๆมันไม่ได้นับว่าเป็นคนคุยนะ
วันที่เรา เออหนูก็ไม่ได้แบบเป็นคนคุยก็รอเขากลับมาก่อนหนูถึงไม่บอกใครไง
เอ้าแต่ว่าตอนนี้พี่เจอพี่นัดเจออยู่กับเขาตอนนี้ก็อยู่กับเขาอะ
no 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 วายเขายังไม่กลับมา
ใครบื้อที่สุดแถวนี้
นี่
ใครบื้อ
อืม
ฮะ
ฮะ
ฮัลโหล
เขาหาใคร
แป๊บนึงนั้นหนูคุยโทรศัพท์แป๊บ
ครับ
โอเค
อะไรนะโล
ครับ
อืมนั่นแหละ
ครับ อย่าบอกใครนะหนูก็ยังไม่ได้แบบ
เอาอย่าบอกใครนะว่าแบบ
เฮ้ย
นัด พี
เฮ้ย
่
เออ
อะไรนะคะพี่โอเว่นว่าไงนะ
เออ
ฮะอ๋อ
อยู่ไหนนี่เฮ้อหนูไม่เชื่อหรอกจริงบอกตรงหลอกหนูไม่ได้หรอกแค่นู้น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมถึงรู้อ่ะทำไมถึงรู้อ่ะ
เออแค่นู้น
อ้าวแล้วทำไมถึงรู้อ่ะ
โอ้หนูไม่ได้เชื่อคนง่ายขนาดนั้น
อ่ะ อื มทำไมถึงรู้อ่ะทำไมถึงรู้อ่ะ
รู้อะไรหรอ
อ้าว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 
รู้อะไรหรออะไรหรอ อะไรหรอ เอ้ยเพื่อนหนูรอแล้วพี่
อื
โอ้ยอย่าปั่นเลยปั่นไม่ขึ้นหรอก
ม อืมอืมอืม
หนูว่าหนู ไม่พูดเยอะดีกว่าเน้นการกระทำ
โอ้ยป้า
โอเคพี่อยากเจอหนูแล้วบอก
ป้า พี่อยู่เลเบล
โอเคให้ไปหาเปล่า
มาก็ได้ป้าก็อยู่นี่อ้าวหายไปไหนวะ
โอเคครับ
เอ้า ดีจริงๆแล้วขึ้นยังไงก่อน เอ้าเราขึ้นยังไงอะ ขึ้นยังไงก่อน เอ้ยขึ้นไม่ได้ อ่า มาหว่าอุ้มหน่อย มาหว่า มาหว่าอุ้ม เกือบจมน้ำตุย
พี่เบลตีไปกี่ชุด
อุ้ย พี่มิโซเหรอ
ฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เบลตีน้องเขามาปะนี่
ใช่ว่าหมาตีหนู
พี่เบลตีไปกี่ชุดไหนพูด
เยอะอยู่
อ๋อ
หนึ่งตีไม่ติดอีกเหรอ
หนูยังไม่ได้ตีหนูตีไอ้นี่อยู่ตอนหลอมหนูรอตี10ชุดทีเดียว
รวยจัง
รวยอะไรพี่
มาป่าสเต็กเวลาเนี้ยก็อร่อยแหละ
ป้ากินไอติมเยอะเลย
มา stream หน่อยดิ ลูกจะลง stream
เอาจริงดิ
ใช่
เฮ้ยแล้วทำไปสตรีมจะไปส่ง airdrop มา
โอเค อะแล้วลูกว่าจะส่งให้โลแต่โลมันไม่มาอยู่กับลูกไง
เดี๋ยวป้าส่งให้เอง
โอเคลูกส่งให้ป๊าก่อน
แล้วก็งั้นน่าไปน่า stream ประมาณครึ่งชั่วโมงแบบพอหายคิดถึงพอโอเคปะ
ใช่ป๊าไม่คิดถึงไอ้นันเลยไงนันก็คิดถึง
ก็คิดถึงไงก็แบบครึ่งชั่วโมงพอแล้วก็เดี๋ยวส่งให้ไอโรเลยโอเคปะ
โอเค แล้วแต่ ไอ้โลต้องมาอยู่กับเราก่อน เพราะว่ามาอยู่กับป๊านะเพราะว่าหนูย่ำไม่ได้ไง หนูก็ไม่มีอะไรหรอกก็เล่นในโกป๊านี่แหละ มาหาป๊านี่แหละมาดูไอ้นี่เฉยๆอย่าเจอกันในช่องป๊านะทุกคนอย่าดื้อนะ ไปหาป๊าก็น่ารักน่ารักรู้เปล่า ป๊าได้เก็บ ป๊าก็ได้มีคนดูเยอะ
พี่
มาละ มีคนดูเยอะๆนั่นไง
มากอดก่อนน้องจะไปนอน
หนีกันหมด
ดีจริงๆ
<laughs>
ไปดูไปเยอะไปได้มีกำลังใจในการ stream เนาะ
มากอดกันกอดกัน
ลองแก
ค่ะว่าไงคะ
วันนี้
พี่เบ
เพราะว่าเราอยากคุยกับคนนั้นไปทักทายเราเอาเงินเขา
ฮึม ฮึม
อะไร
ฮึม
ไม่พี่พูดอะไรก่อน
อะไร
จำได้ไหม
ว่า
พี่ไม่สนใจตีอะไรในตู้หน่อยเหรอ
พี่เบคอนไงที่เราบอกว่าถ้าเจอแล้วเราจะเอาเงินน่ะ
ไม่ติดอะดิ
จริงอันนี้จริง
ไปทักทายแล้วเราก็ขอเงินไป
มี5,000 ปะ
โห
มี5,000ไหมอะเหรอ มีโอน
นั่นนั่นนั่นเขายังขอผู้หญิง
Go, let's go.
โอนมาเลยโอนมาเลย
อยู่เลย
ไม่โอนอะเอาตังค์สด
พี่ก็โอนมาหนูเอาตังค์สดให้ไง
เอามาสี่สี่เอ๊ะ
อีเขา
กระเป๋าอะไร
โอนก่อนโอนก่อนนะพี่บิดหนู
เขาโอนได้นี่หว่า
ใช่
เรา
ค่าไอ้นี่ละ
แสดงว่าเขามีตังค์เพราะ
เออไป
จกกระเป๋าเจ็ด
ฉะนั้น
โอเค
กระเป๋าเจ็ด
เราก็ให้เขาโอนให้ก็ได้
ข้าวยากหมากแพงนะช่วง
ใช่
หาเรื่องเสียตังค์ เอามาเลย
เอ้าถ้าพี่ติดขึ้นมาล่ะ
เสียงขายพี่น้อยเนาะพี่เบคอนอะใช่ป่ะทุกคน
ก็
ไปยืนข้างๆเขาคือเพื่อติด
เดี๋ยวยังไม่ลงอีกเหรอ
เดี๋ยวจะขึ้นแล้วส่งไอแอร์นี้ให้ป้าไง
แล้วยืนข้างเขาบอกว่า ยืนข้างๆแล้วเอาติด
จริงเหรอ
ป้าไหน
นี่ไงป้าเบล
ใช่
อ๋อขาด200
น่ะ
บอกว่าพี่ติดลบน่ะ
449
นอน
มันหักค่าอะไรไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวนี้แดดไม่อุ้มหนูเลยหนูโตแล้วแน่ๆเลยหนูโตหนักแน่ๆเลย
เฮ้อ เปล่า
ฟังเพลงหน่วยงานอีเรียวหรือยัง
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
เพลงอะไรนะ
พี่
หน่วยงาน
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ ในไหนอะในเฟซเหรอหรือว่าในดิส
ในดิสก็ได้ค่ะป๊า
โอเค
โอเคค่ะ เพลงหน่วยงานอีทเลียว
เห็นไหมพี่ว่า
เพลงอะไร
อ๋อเพลงหน่วยงานอีทเลียวเพลงหมอกับตำรวจ
ขึ้นยัง
ฮะ
หนูท้อว่ะเสียฟรีชุดหนึ่งเลย
หาตลอดแบบ
เนี่ยเพิ่งตีตอหล่อมไปแตกไปชุดแรกอ่ะ
เฮ้ยเย็น
หนูว่าป้าหนาวแน่เลย
เปล่านั่งกินไอติมอยู่
ทุกคนคะเดี๋ยวเจอกันช่องปาเบลนะคะอ๋อยังไม่ขึ้น
สวัสดีค่ะพี่
ป้ายังไม่ขึ้นเหรอ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่เบตง
มะ
เบตอง
เบโกโตะ
เบนโตะ
เบโกโตะ
สวัสดีครับพี่เบคอน
เบโกโตะ
อ๋อช่องหนูก็มีแอร์ไลน์เหรอ
มีแป๊บนึง
ชื่อเบโกโตะครับ
ทุกคน
เจอกันอีกแล้วนะครับเห็น
โอเคนะ
เบโกโตะ
ก็สนิทกันระดับหนึ่งแล้วอะเนาะ คือ
ครับ
ใช่ครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็
เบโกโตะ
พี่หนูอะคือกินเก่งมากเลยอะแล้วช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้เข้าเวรเลยเป็นหน่วยงานแล้วมันแบบ
พี่หนูอะ
ไม่พอจะมีสัก5,000ช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้เข้าเวรเลยเป็นหน่วยงานแล้วมันแบบ
มันตีบูปิ้นแตกไปเนี่ย5,000
อ๋อเหรอคะไม่แค่ถามว่ามีไหมไม่ได้จะเอาแค่ถาม
อ๋อไม่มีครับ
ไอโลแม่งไหนตัง
คอนเนลิสเนี่ย
300%
อ๋อ
เดี๋ยวกดคำว่าคัดลอกมันน่าจะส่งไปนะคะทุกคน
สวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อมิค่ะมิโซ
มิโซ
ใช่ค่ะ
ชื่อโลแกน
โอเคสวัสดีค่ะโลแกน
โลไม่รู้จัก
จังเลยอ่ะ
ที่รู้จักครับก็น่ารักไหมครับ
ไม่น่ารักมากเลยเท่าไหร่คะเนี่ย
กล้วยอ่ะ
ไปขอยืมเขาใส่มา <laughs> มีกล้วยที่ปอกแล้วแบบนี้กับกล้วยที่ยังไม่ปอกด้วยนะคะ
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เรามาสนุกด้วยกันใช่ไหมอย่าดื้ออย่าซนนะรักทุกคนนะคะขอบคุณทุกการ support ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ
คนใส่ก็น่ารักค่ะ
เดี๋ยวเล่นอีกแค่แป๊บเดียวก็ไปนอนแล้วค่ะอยู่กับป้าก่อน
น่ารักเกินสนใจมาเป็นแฟนหนูป้าแบบป้าหนูให้หาแฟนผู้หญิงอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ค่ะแล้วเขาจะยกทุกอย่างให้หนูอะหนูก็แบบเสียงลอยนะสวัสดีครับชื่อโลแกนครับพอได้ไหมครับก็ไม่เป็นภาระครับพร้อมดูแลด้วย
หรอตังไม่ค่อยพอใช้เลยอะช่วงเนี้ย
คือพี่ลองมาเป็นแฟนผมก่อนจะเอาเท่าไหร่ก็บอก พร้อม support ครับทั้งความรู้สึกแล้วก็ แรง
คนรู้ไหม
เฮ้ยหนูชอบจริงหนูชอบผู้หญิงหนูก็ชอบ หนูชอบคน เฮ้ยหนูชอบจริงหนูชอบผู้หญิงหนูก็ชอบ